เสียงแห่งธรรมหลวงตามาก้องนภา สวดถึงฟ้าทั่วลาสายนาที แผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนามันคิดดี บารมีหลวงปู่ดู จะคุ้มภัย สวดจักรพรรดิ ทุกวันทำคุ้มครอง เทพทั้งพ้องทุกชั้นฟ้าประทับใจ มุ่งสู่ธรรมทุกวิญญาณสู่หนทางเกิดใหม่ ล้วนมั่นใจไปสู่ภพภูมิที่ดี
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชา ธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเชมิ ชยันโต โพธิยาโม เรสักยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชัยโย โหหิชัยยังสุชัยมังคะเรอปราชิตปัลลังเก Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุดังๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
เราสร้างรูปลักษณ์เป็นรูปสุดท้าย ย้อนไปตามรูปลักษณ์ที่เราเคยสร้าง หลวงพ่อสร้าง จะเป็นองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่ก็ตาม ตั้งแต่ ณ ปัจจุบันย้อนอดีตไป ที่ห้อยคอเราทั้งหมดนะ ทุกที่ทุกทาง โลกธาตุเนี่ย เป็นกระแสเดียวกันทั้งหมดเลยนะ เวลาใครสวดมนต์บทไหนก็ตาม ก็ไปตามรูปลักษณ์เนี่ย เป็นการหมุนเวียนพลังงาน หมุนเวียนบุญ กลับไปกลับมา เหมือนใยแมลงมุมมาละ เราก็จะได้รับบุญ <coughs> ตลอดชั่วชีวิตของเราเนี่ย ถ้าใครอยากได้พลังงานของบุญเยอะๆ ก็ทำอารมณ์ให้ดีก็แล้วกัน อารมณ์บุญนะคืออารมณ์ดี บุญที่เราสร้างก็จะเข้ามาทุกลมหายใจเข้าออก สัพเพแล้วก็แผ่ไป แล้วก็อธิษฐานของใครของมันนะ Sabbe
buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca Ca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.